จากที chat, 96, best, Morocco, tomato, ่เขาใส่ใส่ฟิวเดาๆในฟิวอยู่ตัวสิงเดเขาใส่ๆอนี่ยจะเกี่แว่าแกเปลดเรนจัอันนี้นะตเกันนะก็ย้ำาเขาจะลองมาเปิดเจแจใส่มาเยวเนขึ้นเนาะเป็นฟิวขาดเนาะตีว่าไฟแฟนบุขนเนี่ยเเป็นฟิวขาด ได้เนาะเพือต้นนี่ก็สตาร์ทปกติน่ะเป็นน้ำฟิวเนาะถือว,ว่าเก็บให้ตัวนี้ไฟบ่อไฟผุฟกขึ้นแล้วก็ฝากจค้คลิปทำเนี่ยคือปัญหาเรื่องรถเน,ะน,เนะาะรถรถไฟในขอบขั้ว คือพนาบท่วาไฟบูคนนี่ตาเ้าบุเลียนผี่กับตาเ้ายังฟื้นขี้ไปกับบเพียนแต่ว่าตาเ้าไปย่ยมันกลางขึ้นนะมันขึ้นมันงตรงไหนไฟไฟมันสีขาดไฟมันสีขาด,ดวยมันด้ควชิด